สักนิดนึงนะครับ อ่าสัก ผมว่าสักยี่สิบนาทีก็ได้นะครับ ลองเล่นดูนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่เทคนิคเพิ่มเติม แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำที่เป็น ตัว iDVD กันนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อาจารย์ดูอันนี้ที่เป็นตัวเดี๋ยวนะผมเอานี้ออก อาจารย์จะเห็นชัดขึ้น ตัวนี้เป็นนกนางนวลใช่ไหมสมมติว่าถ้าเรา ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับตั้งแต่ step นี้ นี่มันก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมมันก็จะบินออกไป อ่ามันบินไปใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอาจารย์คลิกเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก property ใช่ไหมฮะ property เนี่ยมันจะมีจริงๆแล้วสามตัวเนี่ยอาจารย์เลือกตัวไหนก็ได้ มันจะเปิดหน้ามาเหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ย จากหน้านี้เนี่ยอาจารย์จะสามารถเลือกอย่างนี้ได้ครับ สำหรับตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเชิงของบรรยากาศนะครับ ภาพยนตร์บางเรื่องเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์หรือพยายามจะแต่งสีให้มันอึมครึม ให้มันออกแดงออกเขียวนี่แล้วแต่สไตล์นะครับ ที่เรื่องของ audio ก็เรื่องของเสียงที่จัดไปนะครับ แล้วก็เรื่องของคลิป ในเรื่องของคลิปเนี่ยมันจะมี speed speed ตัวนี้ก็คือให้ช้าให้เร็วนะครับถ้าอาจารย์จะเห็นว่ามันจะมีรูปเต่ารูปกระต่ายตรงนี้ แล้วก็จะมี direction direction reverse นี่แหละคือการที่จะ run กลับนะ เราเลือก reverse นะผมเลือก reverse นะเลือก reverse ลองดูนะครับ reverse อ่า ทีนี้ก็มาที่นี่ นะอาจารย์จะสังเกตโทษที เห็นนะ มันจะกลับมา มันคือเป็นการรันย้อนนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่าอาจารย์ต้องการเอฟเฟกต์นะอาจารย์ก็เอาคลิปตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งอันก็ได้ แล้วแต่จะเซตนะ อย่างอย่างคลิปเนี่ยเอามาสองอันก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือเนี่ย drag มามันก็จะเป็นสองคลิปนะก็มีตัวนี้อีกอันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคลิปไหนจะเล่นเอฟเฟกต์ก็เล่นได้ ตัวนี้เนี่ยเราเล่นเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ แบบที่ เนี่ย ก็คือ อย่างนี้คือนกบินย้อนกลับขึ้นมา เห็นไหมมันคือ reverse นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้า ก็คือผมให้ตัวนี้นะครับเป็น <coughs> เป็น video adjustment เป็นคลิปนะครับ แล้วก็ไม่ reverse เหมือนเดิมปกติ แต่ผมจะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าผม copy นะครับ command C แล้วก็ command V นะผมก็จะมีสองอันนะครับ ขออนุญาตลบตัวนี้ทิ้งไปอาจารย์จะได้เห็น มีสองอันอย่างนี้นะครับ สักครู่ ทีนี้ในในสองอันที่ว่านี้เนี่ยนะครับ ก็คือ อ่าตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าผมคลิกเลือก จะสังเกตนะครับ ก็คือผมจะคลิกเลือกมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ซึ่งยังจะเป็นช่วงที่ นกจะยังอยู่นะครับ นกจะยังอยู่เห็นไหม นกจะยังอยู่โอเคนะฮะเอาใหม่อีกทีนึงครับ ผมจะคลิกเลือกประมาณนี้นะครับ ตัดเหลือประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ถ้าดูเส้นเนี่ยนกจะยังยืนอยู่ อ่านกจะยังยืนอยู่นะครับ ผมก็เลือกที่คลิปนะครับ แล้วก็ อ่า split clip นะ split สองส่วนนะ ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้คลิปแรกเลยเนี่ยเราดูนะคลิปที่หนึ่งที่ split ออกมานะครับ อ่านะครับ นี่คือคลิปที่เรา split ออกมา ตัวที่เราไม่เอาคือตัวนี้เราก็ลบทิ้ง นะครับ เราเหลืออีกคลิปหนึ่งก็คือนกวิ่งตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ย เราก็ลากมา อ่าประมาณนี้นะครับ เราก็ อันนี้คือส่วนที่ มันต้องอีกนิดนึงนะครับ อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดคลิป อ่า Trim to selection นะครับอ่ามันก็เหลือแค่นี้ ซึ่งอันนี้ตัดทิ้งเนี่ย อ่าจะดูนะครับ มันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ประมาณนะครับ ประมาณ ประมาณหายตัวครับ เห็นปะแต่เมื่อกี้ยังตัดไม่เนียนนะครับ ยังเห็นปีกนกอยู่ ถ้าเราตัดไปเนี่ย เพราะมันคือสถานที่เดียวกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดผมตัดไอ้นี่ออกไปนิดนึง มันจะมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมช่วงที่ยังเห็นปีกนกอยู่ใช่ไหม ประมาณสักแค่นี้นะครับ แล้วก็ คลิปนะฮะ trim to selection trim ก็คือคลิปมาจากหนึ่ง selection อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอนกตรงนี้สังเกตรูปใหญ่ขวามือนะครับ มันจะเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ว่านกหายตัวไป ก็คือเหมือนเราใส่ special effect ลงไปครับในการในการ run หรือทำนะครับ นี่คือนี่คือการตัดอาจารย์เห็นแล้วนะครับ วิธีการตัดก็คือว่าอาจารย์เลือกขอบตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกตัดตามที่ต้องการนะครับ วิธี basic ก็คือใช้วิธีการ split clip มันก็ได้ครับ อาจารย์เลือกนะฮะสมมติอาจารย์เลือกว่าอาจารย์ต้องการแบ่งสองส่วนอย่างนี้นะครับ แบ่งสองส่วนเนี่ยอาจารย์ก็เลือกที่คลิปแล้วก็ split นะ split clip อย่างเงี้ยมันก็จะได้สองส่วนเช็คดูว่าเป็นที่ต้องการหรือเปล่า อันไหนไม่เอาเราก็กด delete ทิ้ง นะครับนี่คือลักษณะของคลิป เอ่อมันจะมี มันจะมีอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือว่า ในส่วนของการทำ Special Effect เอ่อตอนที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือแบบธีมใช่ไหมแต่ถ้าเกิดอาจารย์ต้องการ อันนี้คือแบบที่เท่าที่มีอยู่ที่เราจะเลือกได้นะครับ หรืออย่างก็เป็นแบบ Star Wars ก็คือตัววิ่งไปเรื่อยๆ นี่มันจะมีว่าอาจารย์สามารถคลิก Set Theme ตรงนี้ได้นะครับ ที่เพิ่มขึ้นในเวอร์ชันใหม่เนี่ยอาจารย์คลิกที่ Set Theme ปุ๊บ มันก็มีธีมขึ้นมาให้ว่าต้องการอะไร สมมติว่าเราต้องการแบบข่าวเนี่ย เราก็เลือกเนี่ยฮะ แล้วโอเคปุ๊บ เนี่ย สักครู่นะครับ มันจะมีธีมแบบนี้ขึ้นมาให้อาจารย์เลือก แล้วขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะพยายามเซตตรงนี้ไว้ให้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตัวนี้ผมไปเปิด run เนี่ย สักครู่นะครับ เห็นไหม มันจะเริ่มมีแบบนี้เข้ามาให้ แล้วมีช่วงเปลี่ยนนะครับ ช่วงที่เราเปลี่ยนคลิปเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนจาก transition นะครับ เห็นไหม transition ในการเปลี่ยนอย่างเงี้ย สามารถเซตได้ไหมนี่นกเราก็จะหายตัวไป นี่ครับ มันขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ ถ้าอาจารย์ไม่ต้องการใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งนะครับ อัตโนมัติตัวนี้ลบทิ้งหมดใช่ไหม เวลาเราใส่ transition เข้าไปอย่างนี้เนี่ยนะครับ บางครั้งเทคนิคที่เราทำก็คือทำแบบนี้ เดี๋ยวผมให้อาจารย์ดู คือเราเอาสองรูปนะครับ เช่น สมมุติว่าเรามีรูป อ่าอย่างสมมติรูปปูเนี่ยนะครับ เราเลือกเต็มๆมานะ ประมาณ สิบสอง วิใช่ไหมฮะ รูปปูเนี่ยสิบสอง วิ เรา drag ปูเนี่ยขึ้นมาวาง ปึ๊บ นะ ทีนี้อาจารย์มีรูปปูเนี่ยนะ สิบสอง วิ ที่มันจะเคลื่อน ขณะเดียวกันเนี่ย อาจารย์ต้องการให้เหมือนกับมี background ขึ้นมาก่อน แล้วก็ มีฉากอะไรขึ้นมาก่อนตอนเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาสู่รูปปู วิธีหนึ่งที่เราทำได้เราก็อาจจะใช้ขยายตรงนี้ให้มันยาว ถ้ามันเป็นหนังยาวมันก็ทำได้ ถ้ามันไม่ยาวเราก็ใช้ copy เอานะครับ Command C Command V นะครับ มันก็มา เสร็จแล้วอาจารย์ก็ drag ไอ้นี้มาวางครับ ตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย เห็นไหมเวลาวางเราไม่วาง ถ้าอาจารย์วางขั้นกลางแบบนี้ มันคือ transition ที่จะเปลี่ยนจากคลิปที่หนึ่งไปสู่คลิปที่สอง แต่ถ้าอาจารย์ drag แล้ววางทับลงไปบนภาพ เนี่ยมันก็จะเป็นเห็นไหมภาพนี้จะมีข้อมูลอยู่ ซึ่งอาจารย์สามารถคลิกที่สีเหลืองแถบข้างบนแล้วมาแก้ข้อความนะครับ อันนี้มันไม่ใช่ปูทะเลใช่ไหมปูอะไร เอ่อปูตัวน้อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ปูอะไรนะ เดี๋ยวสองลูกนะครับ เสร็จแล้วพอเวลาออกมาในภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์ดู เห็นไหม นั่นคือเห็นภาพ background อยู่ด้านหลัง แล้วก็มาเป็นตัวนี้ คือเป็นเทคนิคที่เราจะใส่เข้าไปอะครับ คือเราต้องการให้เห็นก่อนใช่ไหมขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าอาจารย์เอาไปทับบนคลิปเดียวมันหมดแล้ว มันก็ไม่เห็นในตัวคลิปที่เป็นเนื้อ เราต้องการทำแบบนี้เราก็ใช้วิธีเอาไปใส่ไว้นะครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นมา เห็นไหมเป็นปูทะเล นี่พอเป็นปูทะเลแบบนี้ขึ้นมา อาจารย์ก็อยากจะขึ้นมาให้บอกว่าปูทะเลอ่าหรือปูตัวน้อยเนี่ย ข้างล่างมันก็จะมีเนี่ยครับ เราก็ดักมาวาง วางทับลงไป อย่างเงี้ย พอวางทับมันจะคือก็เหมือนข่าวมันขึ้นข้อความข้างล่างเห็นไหมครับ อาจารย์เวลาแก้อาจารย์คลิกตัวขอบข้างบน นะ พอคลิกเสร็จเลยก็บอกว่าตรงนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวนะ ชีวิตของปู อย่างเงี้ย เรียบร้อย เพราะฉะนั้นพอตอนที่มันออกมาเป็นภาพยนตร์ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าภาพมันเป็นอย่างนี้ นะพอมันเปลี่ยนฉากอันหนึ่งมันก็จะขึ้นข้อความดึงขึ้นมาแบบนะฮะเหมือน breaking news เห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์ต้องการให้ตัว breaking news ตรงนี้อยู่นานอยู่สั้นอยู่ช่วงไหนอาจารย์ก็หดนะครับมันสามารถหดได้ ถ้าอย่างนี้มันก็จะอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งพอรันไปครึ่งหนึ่งหรือยังไงเนี่ยมันก็จะหายดูนะครับอย่างเงี้ย อันนี้แล้วแต่เราดีไซน์ครับ เนี่ย นี่ตัวเปลี่ยนใช่ไหมครับอ่าเปลี่ยนเป็นปูแล้ว ชีวิตของปูพอมันวิ่งผ่านเส้นนี้ไอ้ตัวชีวิตของปูมันก็จะหดหายไป อย่างเงี้ย แต่ก็เป็นเทคนิคที่เราใส่ลงไปได้นะครับในในแต่ในในแต่ละส่วนแล้วก็เรื่องของเสียง ขณะเดียวกันปุ่มตรงนี้นะครับอาจารย์ครับถ้าอาจารย์คลิกเห็นไหมมันจะมีตัวนี้อยู่มันจะบอกไทม์ไลน์บอกเวลานะฮะคลิก มันจะทำให้อาจารย์เห็นไทม์ไลน์ของ ตัวนี้เนี่ยว่าเป็นเท่าไหร่เห็นไหมฮะ แต่ละอันที่วิ่ง นะ เป็นช่วงเท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกทั้งหมดนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ที่ยาว สี่สิบแปด วินาที นะ สี่สิบแปด วินาทีนะครับ ถ้าคลิกอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะครับสามารถที่จะโชว์ได้
โอ้โห
ไปซื้อสูตรน้ำก็ออก